เงินไหลมาด่าง หนึ่งร้อยแปดสิบเลยยาย
จ้ะ
อ๋อนี่นี่เขามีความด่างเหลืองเนาะยายเนาะ
ด่างเหลือง
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ มีกี่กระถางยาย มี
นู่นอยู่ทางนู้น
อ๋อแต่มีอยู่เนาะ
นะ
มายายไอ้นี่ตัวนี้สวย ตัวนี้เศรษฐีเงินหนาสองร้อยบาทพวกใบนี่แปลกมากเลยมีหนึ่งกระถางเลยยาย
มีเหลืออยู่กระถางเดียวเลย
สองร้อยบาทส่งฟรีเพื่อนส่งทั่วประเทศไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ต้นนี้ มา
มังกรเหินฟ้า
ชื่ออะไร มังกรเย้ยยุทธจักร ไม่ใช่หนังจีนนะเพื่อนๆมังกรเหินฟ้า
ก็อยู่ นั่นคือ ใช่
มังกรเหินฟ้า
อืม
นี่ครับเพื่อนๆชื่อเพราะมากมีหนึ่งกระถางมีลูกแล้วด้วย
ชื่อเขาเพราะมากเลยค่ะ มีหนึ่ง คลิปที่แล้วคลิปแรกน่ะขายไปจนเกลี้ยงเลย
คลิปที่แล้วขายไปเกือบหมดนะครับเหลือหนึ่งกระถางใช่ไหมยาย
มันเป็นในใบแหว่งนิดนึงเลยเลยมันไม่ให้ลูกค้าเอาไว้ก่อน
ใบ แหว่งนิดนึง นี่นะครับถ้าใครรับได้แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ ในราคากี่บาทยาย
อันนี้ ร้อยแปดสิบจ้าส่งฟรีจ้า
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ มา ยายก็จะมีพวกไม้แดดเนาะยายเนาะ
นี่ ไม้แดดผักสวนครัวค่ะ
ไม้แดด อันนี้อะไรยาย
พริกค่ะพริกกะเหรี่ยงลูกใหญ่
พริกกี่บาท พริกกระเรียงลูกใหญ่
สิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาทผักสวนครัวก็เริ่มสิบห้าบาทไม้แดดก็จะเริ่มแต่กี่บาทยาย
สิบห้าบาททั้งหมดเลยค่ะ มีแปดสิบ
แปดสิบ
แล้วก็ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับ
ค่ะ ตัวนี้
มามาที่สวนยายได้นะเนาะยายเนาะ
ค่ะ ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ครับ
โมกแปดสิบบาท
โมก็อยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ
ค่ะ
มีทุกอย่างอันไหนที่เราไม่ได้บอกราคานะครับ
ค่ะตัวนี้สิบห้าบาท
ตัวนี้ก็เริ่มต้นที่สิบห้าบาทนะครับ
สิบห้าบาท
นี่นะครับสวยงามนะครับ
ทุกพุ่ม
พวกพุ่มก็
แปดสิบบาทค่ะพวกนั้นก็แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับ พวกนั้นก็แปดสิบบาทครับ
ไม้ขายยางนา
นี่นะครับ ยางนาก็
มีค่ะ
กี่บาทยาย
ยางนา สามต้นร้อย
สามต้นร้อยนะครับมีทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะมีทุกอย่าง
ยายมีอะไรทิ้งท้ายไหม
ทิ้งท้ายไปถอยก่อน
ทิ้งท้ายร้านยายนี่ก็ได้ มา
ขอบพระคุณเด้อค่ะมาเหอะที่ร้านช่วยอุดหนุนยายบ้างเด้อค่ะ
ขอบพระคุณเด้อครับครับผม ครับผมเดี๋ยวมาเจอยายทุกวันนะยายเปิดร้านทุกวันนะครับ
มา เจอยายทุกวันจ้าเปิดร้านทุกวันจ้า
นี่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เราลากันไปก่อนนะยายเนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ